สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง comp นะครับ ใน patch ปัจจุบันเนาะ 16.1C นะครับสำหรับ TFT Set 16 นี้ ก็จะมาบอกกันว่า comp ไหนที่แบบมันเป็น comp ที่แบบมัน real แบบเอาไปเล่นได้ไต่ rank ได้จริงเล่นได้ในล็อบบี้ปกตินะครับ แล้วก็จะมี comp ที่แบบมันอาจจะดูเหมือนแบบอย่างในเว็บเนี้ยอาจจะขึ้นมาให้เป็น comp แบบ tier A tier B เลย แต่ว่า พอเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยในสถานการณ์จริงๆแล้วมันค่อนข้าง fake อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังกันละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ YADA Game Center นะครับครบจบทุกการเติมเกมจริงๆคุณสามารถเติมเกม Hearthstone ก็ได้หรือเกมมือถือต่างๆมีมากมายให้เติมนะครับ สามารถทักไปสอบถามราคาได้ที่เพจ YADA Game Center แล้วก็ทั้งไลน์แอด YADA Game Center ได้เลยนะครับก็ตอนเติมฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันที่ comp แรกก่อนเลยนะครับ ก็ comp แรกอ่ะผมเรียงตาม comp ในเว็บของ TFT Academy เลยแล้วกันเนาะ ก็ comp แรกจะมาเป็น Kindred Noxus นะครับ comp เนี้ยไม่ fake นะครับ comp นี้เท่าที่ผมเล่นมาคือเป็น comp ที่เล่นได้แต่ว่าก็ อย่างในเว็บเขาก็ให้เป็น fast 9แล้วก็เป็น hard นะมัน hard เพราะว่า comp เนี้ยใช้ item เยอะ แล้วก็ใช้เงินเยอะนะครับ คุณดู item มาคือคุณมี carry 2ตัว แล้วคุณก็มีแท้งอีก1ตัวที่คุณต้องทำของให้ อันนี้คือของที่คุณต้องมีนะครับ แล้วก็รวมถึงใช้เงินเยอะมาก เพราะว่า carry 2ตัวใน comp นี้เนี่ย มันก็เป็น carry ตัว 5 บาททั้งคู่เลยนะครับ รวมถึงตัวแท้งเนี่ยก็เป็น Skarner แต่ว่า Skarner เนี่ยโอเคแหละ มันไม่ได้ปลดยากขนาดนั้น แต่ว่าการที่คุณจะมี Skarner ได้เนี่ยก็คือคุณต้องมีกากอย ก่อนด้วยนะครับ เท่ากับว่าคุณต้องมีของแท้งแน่ๆแล้ว1ชิ้น แล้วก็ของ carry อีก2ตัวนั่นเอง ตรงนี้ทำให้ เกมที่ควรจะเล่นก็ควรเป็นเกมที่เรา tempo ต้นเกมมันแน่นอยู่ ต้นเกม tempo ดีแล้วก็มี econ augment มาช่วยนะครับ ไม่งั้นเราไปไม่ถึงหรอก คือ บางทีต้องบอกว่า comp เนี้ยถ้าเกิดเราหยุดอยู่เวล8อ่ะก็คือชีวิตเราแย่ละ ถ้าคุณไม่สามารถขึ้น9เพื่อมา roll หาตัว5บาทให้ฮิตได้ก็จะเหนื่อยมากๆนะครับ ต่อมายูนาร่านะครับ ก็ comp นี้เป็น fast 9แต่ว่า สำหรับผมนะผมมองว่า comp นี้เป็นกึ่ง fast 8นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าตัวที่เป็น core หลักของ comp เนี้ยคือวูคองกับยูนาร่าเนาะก็คือวูคองเป็นแท้งหลักแล้วก็ยูนาร่าเป็น carry นะครับ แล้วก็เราสามารถปลดเซตมาช่วยได้ตอนเวล8เลยนะก็แค่ มีตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้าตัวเดียว เราจะปลดเซตได้นะครับ เพราะงั้น comp เนี้ยเป็น fast 9ที่เวล8เราพอจะมีหือมีอือบ้าง มันจะไม่ใช่แบบ comp ที่แบบว่าก้มหน้าขึ้น9อย่างเดียว บางทีเราขึ้น8มาเรา roll ให้ hit ยูนาร่าหรือวูคองสักตัวหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วค่อยเก็บตังค์ขึ้น9ต่อนะครับ มันจะค่อนข้างแตกต่างกันจาก comp นี้นะ comp Kindred Noxus อันนี้นะ เพราะว่า comp เนี้ยคือก้มหน้าก้มตาขึ้น9แต่ว่า comp เนี้ยคือหยุด roll เวล8ได้ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะให้แบบมัน win out จริงๆ แบบที่1ที่2อะไรเงี้ยก็ต้องขึ้นเวล9เพื่อฮิตตัว5บาทนะครับ ต่อมา ก็จะเป็นทินดาเมียนะครับ comp นี้เป็น comp reroll ที่เก่งที่สุดใน meta ตอนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ผมมองว่า comp นี้ถ้าเกิดคุณดูคนในล็อบบี้แล้วแบบไม่มีคนเล่นแล้วคุณเปิดไอเทมเป็นไอเทมทินดาเมียมาก่อนเนี่ย ก็ไปได้เลยนะครับ comp นี้เก่งมากๆเก่งขนาดที่ว่าทินดาเมีย2ดาวมันแบกได้ยัน stage 5 stage 6ได้เลย ต่อให้คุณไม่ฮิตแต่แบบขอฮิตสักตัวหนึ่งเช่นแบบฮิตนีโกะก็ได้อะฮิตนีโกะก็ได้ฮิตแอชก็ได้อะไรพวกนี้แล้วทินดาเมีย2ดาวก็ยังสามารถแบกได้อยู่ดีนะครับ ก็ comp นี้ก็เป็น reroll 2บาทนะครับ2บาท3ตัวเลยเพราะงั้นก็ reroll ที่เลเวล6นะ แล้วก็ comp นี้ควรเล่นตอนที่คุณเปิดไอเทมเป็นทินดาเมียนะย้ำว่าเปิดไอเทมมาเป็นไอเทมทินดาเมียนะครับไอเทมแอชตรงนี้ให้คุณแทบจะมองข้ามไปได้เลย คือ แอชเนี่ยถามว่าใส่ไอเทมมันเก่งไหมโอเคมันก็ดีขึ้นกว่าไม่ใส่แต่ว่า ถ้าถามผมแอชใส่ไอเทมไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเพราะงั้นถ้าเลือกได้นะครับถ้าคุณจะไป comp นี้ก็คือคุณเปิดมาเป็นแบบเป็น QSS Bloodthirst กุนซูพวกนี้คุณสามารถมาเล่น comp นี้ได้เลย แต่ว่าอย่าทำไอเทมให้แอชเยอะเกินไปนะครับยกเว้นว่าแบบคุณมีธนูเยอะคุณก็เอาแบบกุนซูได้อันนึงละแล้วก็แบบทำ red buff ไปเลยอะไรเงี้ยก็ได้อยู่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณมี cloak เหลือเนี่ยก็จะไม่เอา cloak มาทำคาเคนก่อนที่จะทำ QSS แน่นอน นะครับเราจะเก็บ cloak ไว้ทำ QSS เก็บ cloak ไว้ทำ Bloodthirst ก่อนนะครับ ก็ comp นี้ก็ reroll เวล6แล้วก็พอฮิตหมดบอร์ดแล้วก็อัพเวลขึ้นไปเติมตัว5บาทเรื่อยๆนะครับซึ่ง comp เนี้ยมันเก่งมากๆตรงที่แบบ คุณฮิตช้าได้เพราะว่าทินดาเมียเนี่ยมัน scaling ตัวเองได้นะครับ skill ของทินดาเมียเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยทุกครั้งที่มันฆ่าได้เนาะทำให้มันสเกลตัวเองเรื่อยๆยิ่งคุณได้ทินดาเมียไวก็หมายความว่าคุณได้แอชไวปลดทินดาเมียมาได้ทินดาเมียไวๆแล้วก็ได้ฟาร์มยาวๆเนี่ยก็ยิ่งนานยิ่งเก่งนะครับ ต่อมาที่ comp หนึ่งนะครับก็เป็น Vertical Void Vertical Void เนี่ยเป็นอีก comp หนึ่งที่เก่งมากๆนะครับแต่ว่า ถึงในเว็บจะบอกว่า easy นะแต่ว่าสำหรับผมมองว่ามันไม่ได้ easy ขนาดนั้น คือ ที่แน่ๆที่คุณต้องมีคือ Econ Augment แบบดีๆสักอันนึงแล้วก็แบบกำๆอีกสักอันนึงก็ได้คือ ควรจะมีสัก2 Econ Augment เพื่อขึ้นมาเล่น Void นะครับเพราะว่า Void เนี่ยมันการที่คุณจะมาเล่น9 Void ได้เนี่ยก็คือคุณต้องมีบารอนนาชอเนาะแล้วก็หมายความว่าคุณต้องขึ้นเลเวล10เพราะงั้น comp นี้มันจะ win out ตอนเลเวล10แต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบคุณมาเล่นตั้งแต่ต้นเกมแล้วคุณเล่นเปิดวอยมาต้นเกมแต่แบบสุดท้ายแล้วคุณไปไม่ถึงก็ให้ลดวอยเหลือแค่6วอยพอนะครับแล้วก็มาใส่พวกตัว flexible unit พวกนี้นะครับใส่พวกสเวนพวกทาริกพวกวูคองพวกนี้มาแทน ก็จะเป็น6วอยแล้วก็บวกตัวละครพวกนี้นะครับแล้วจะเป็นไคสะแบกแต่ว่าถ้าเป็น6วอยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะ win out ยากนะครับก็อาจจะได้สักประมาณที่3ที่4แต่ถ้าจะ win out ยังไงก็ต้องขึ้นเวล10แล้วลงบารอนหาบารอน2ดาวนะครับอันนี้เก่งมากๆต่อมานะครับก็จะเป็น Unlock the Block หรือว่าเรียกว่า Ixtal นั่นแหละนะครับ ก็ comp เนี้ย แอบจะ fake เพราะว่าในปัจจุบันมันเล่นค่อนข้างยาก ยกเว้นว่าคุณ high roll ดีๆแบบ high roll เวอร์เลยมีแบบ augment ช่วยเพิ่มเลือดมีอะไรมา ทำให้คุณแบบมาปลดบล็อกได้ไวๆเพราะว่า ถ้าคุณปลดไอ้บล็อกได้เนี่ยคือเก่งมาก แต่ถ้าคุณปลดไม่ได้ comp ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ชูริมาไดอาน่า flex ก็ comp นี้ ผมให้มันไม่ได้ fake ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นละกัน คือด้วยความที่ comp เนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับ คุณควรเล่นในเกมที่คุณ tempo มาต้นเกมแน่นๆ เพราะว่าคุณต้องมาแพ้นะ หลังจากที่คุณมีอาเซียแล้วเนี่ยคุณต้องมาแพ้สลับชนะเพื่อเอาเซอร์ราสนะครับ แล้วคุณต้องมาชนะติดต่อกันเพื่อเอาเรเนกตัน เพราะงั้นหมายความว่าตอนช่วงประมาณ stage 4 stage 5คุณต้องมีเลือดเหลือให้พอแพ้นะ ถ้าคุณแบบขึ้นเวล8เวล9มาเลือดน้อยๆเนี่ยก็คือคุณเตรียมตัวเลย คุณหาเซอร์ราสไม่ได้ damage คุณไม่พอแน่นอนนะครับ เพราะว่า comp เนี้ย damage ข้างหลังเนี่ยมันคือเซอร์ราสเป็นตัวแบกเลยอาเซียเนี่ยต่อให้ item 3ชิ้นยังแบกคุณไม่ได้เลย แล้วก็เซราฟีนก็ไม่ใช่ carry ที่จะแบกคุณได้ดีขนาดนั้นด้วยนะครับ เพราะงั้นเซอร์ราสคือ carry หลักของ comp นี้ แต่ถ้าคุณไม่สามารถหาเซอร์ราสได้ก็นั่นแหละคุณกำลังแย่แล้วนะครับไดอาน่าตัวเดียวก็ยังแบกไม่อยู่นะไดอาน่าเนี่ย มันโดดไปล้วงได้ แต่ว่ามันจะยังปิด damage ไม่ขาดนะครับ การปิด damage ให้ขาดคือการที่คุณต้องมีเซอร์ราสนั่นเอง ต่อมาบิลวอเตอร์นะครับบิลวอเตอร์เนี่ยเป็น comp ที่ tempo ดี เพราะว่าคุณสามารถอัพตัวได้จากการที่คุณไม่ต้องใช้ตังค์คุณใช้ตังค์ของ trait บิลวอเตอร์ในการแบบอัพดาวได้เนาะ ก็ เกมที่ควรเล่นบิลวอเตอร์ก็คือเกมที่คุณได้Twisted Fate มาไวๆก็แบบ2-1คุณมี TF เลยอะไรเงี้ยแล้วคุณทำ item 2ชิ้นให้Twisted Fate ใส่ไว้ เพื่อปลดเกรฟแล้วคุณต้องบอกว่า เกมที่ควรเล่นบิลวอเตอร์คือเกมที่คุณเปิดบิลวอเตอร์ได้ไวที่สุดนะครับ แบบเปิด5บิลวอเตอร์ได้ไวๆเปิด7บิลวอเตอร์ได้ไวๆอ่ะอันนั้นควรเล่นบิลวอเตอร์ เนาะเพราะว่าบิลวอเตอร์เนี่ย มันคือการที่คุณต้องบอกว่าบิลวอเตอร์เหมือน trait econ trait หนึ่ง ที่คุณต้องรีบเปิด trait มันขึ้นมาเพื่อเก็บไอ้ตัง ของ trait บิลวอเตอร์เพื่อคุณใช้ครบ500 Silver Serpent เนี่ย คุณจะปลดล็อกไทม์เคนแล้วคุณก็ไทม์เคนมากินตัวแทงเรื่อยๆ เพื่อเอาเลือด รวมถึงคุณก็จะแบบได้อัพตัวฟรีได้ทำนั่นทำนี่จากเงินของ trait มันนะครับ แล้วก็ซื้ออีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆก็คือพวก item ของ Bilgewater พวกนี้สำคัญมากนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดคุณมีครบเนี่ยก็คือ comp มันจะเก่งมากๆ แต่ถ้าคุณขาดอะไรไปเนี่ย comp ก็จะอ่อนลงตามสิ่งที่คุณขาดนั่นเองนะครับ เพราะงั้นก็ควรเล่นตอนที่เปิด Bilgewater ไวๆแล้วก็แบบเล่นยาวๆไปเลย รีบเปิด7 Bilgewater แล้วก็หาของพวกนี้ให้ครบเนี่ยหาพวก item พวกนี้ให้ครบ แล้วก็ถอด Bilgewater ออก เหลือแค่3 Bilgewater พอในช่วง late game นะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัว 5 บาท คือต้องบอกว่าบอร์ดเนี้ยมันก็จะแบบเป็นการเปลี่ยนบอร์ดจาก7 Bilgewater เปลี่ยนบอร์ดมาเล่นเป็น Legend board นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับยอร์เดนอาคานิส ก็เอาจริงๆก่อนหน้านี้มันเก่งกว่านี้นะใน comp นี้แต่ว่าณปัจจุบันผมมองว่ายอร์เดนแอบจะค่อนข้าง fake นะครับแอบจะค่อนข้างเล่นยากใน meta ปัจจุบันนะอย่างเว็บยังให้เป็น fast 9 hard เลย คือ ผมมองว่าถ้าจะมาเล่น comp เนี้ยนะตอนนี้ไปเล่น comp อื่นเนี่ยอาจจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเดมาเซียเวนนะครับเดมาเซียเวนเนี่ยเล่นได้นะในเกมที่คุณได้เวนมาต้นเกม หรือว่าคุณเปิดเดมาเซียมาแล้วคุณ tempo มาดีๆนะครับแต่ว่า comp เนี้ยถ้าเอา cap จริงๆแล้วก็จะสู้ comp อื่นค่อนข้างยากนะครับในช่วง late game มันเป็น3 cost reroll เนาะ3 cost reroll ในตอนนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยระดับหนึ่งนะครับ แล้วยิ่งเป็น comp นี้ด้วยคือต้องบอกว่า การที่คุณจะฮิตเวนได้มันก็ใช้เงินเยอะมาก แล้วคุณยังต้องมีลักซ์มีไคสะมีกาเลนพวกนี้ก็ มันจะค่อนข้างยาก คือต้องบอกว่าพวก comp 3บาท reroll เก่งๆก่อนหน้านี้คือ comp ที่คุณ roll ตัว tank บวกกับ carry พร้อมๆกัน แต่ว่า comp เนี้ยมันคือการที่คุณ roll ตัวเดียวเลย คุณ roll เวล7เพื่อตัวเดียวคือเวนคุณไม่ได้ฮิตตัวอื่นเลย เพราะงั้นก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับ ต่อมาเป็นเฟลยอร์ดชูริมาอ่ะ comp เนี้ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะ fake เพราะมันเล่นยากไม่พอ มันยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วยนะครับ คือกว่า comp จะเก่งลิซันด้า2ดาวต้องมี item ต้องมีเซราฟีน คือ comp เล่นยากแล้วก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ต่อมา ยาสุโอะนะครับ comp นี้ผมให้เลยว่าค่อนข้างที่จะ fake นะครับ มัน fake เพราะว่ามันเล่นยากมากๆ แล้วก็ที่คุณจะควรเล่นก็คือคุณต้องมีดาคินไซส์ซึ่งคุณจะหามันยังไงล่ะ คุณต้องหาจาก augment ซึ่งยากนะครับ ผมบอกเลยว่ายากมากๆ คือถ้าเป็นยาโซ item ทั่วไปปกติก็ไม่ได้เก่งเลยนะครับ เรียกว่ามันยังแบกไม่ไหวเนาะ เพราะงั้นก็ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง ยกเว้นว่าคุณมีดาคินไซส์ก็สามารถเล่น comp นี้ได้นะครับ ต่อมาเป็นไลฟ์ฟาส9นะครับไลฟ์ฟาส9เนี่ยเล่นได้เล่นได้จริงนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในคำว่ายาก ถ้าคุณเพิ่งกลับมาเล่น หรือว่าคุณเป็นมือใหม่ก็ผมไม่ค่อยแนะนำ comp นี้เท่าไหร่เนาะมันทำ trade ค่อนข้างวุ่นวาย ถ้าคุณเป็นมือใหม่คุณยังไม่เข้าใจเกมเท่าไหร่ แล้วก็การที่คุณต้องแบบมา tempo board ให้ดีๆด้วยเนาะ คือต้องบอกว่ามันอาจจะเปิดจากยอร์เดนแหละ การเปิดบอร์ดเนี้ยเปิดไม่ยาก การเปิดมาคือเปิดยอร์เดนมาเพื่อเอา econ เสร็จแล้ว คุณต้องรู้ว่าคุณต้องใส่ตัวไหนไประหว่างทางเพื่อให้คุณชนะบอร์ด หรือว่าให้คุณแพ้น้อยที่สุดให้คุณ save เลือดมากที่สุดประมาณนั้น เพราะว่ามันคือการที่คุณต้องขึ้น fast 9อ๋ออย่างหนึ่งการที่จะมาเล่นบอร์ดนี้ก็คือเกมที่คุณมี econ augment นะครับ ต่อมาเป็นเดเวน reroll เดเวน reroll เนี่ยครับผมมองว่าเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็เป็น reroll 3 cost เนาะก็ตามสภาพ reroll 3 cost ก็คือ reroll แบบมันจะค่อนข้างยาก แต่ว่า ข้อดีของ comp นี้อย่างหนึ่งที่ผมจริงๆผมให้ comp นี้ดีกว่าเวนนะ ก็คือตรงที่ว่ามันเปิด Bilgewater หมายความว่าคุณจะสามารถ hit Gangplank กับ Nautilus ได้ง่ายกว่าการ reroll ปกติ เพราะว่าคุณสามารถหา dupe จาก Bilgewater ได้ คุณสามารถหาพวก Gangplank กับ Nautilus เพิ่มเติมจาก Bilgewater ได้นั่นเอง ทำให้บางครั้งคุณก็ roll แค่แบบ roll แค่หาเงินมาซื้อเดเวนหรือว่า roll ก็แบบเก็บตัวพวกนี้เรื่อยๆ แล้วก็ฮิตได้ง่ายขึ้นจาก trade ของ Bilgewater นะครับ คือ comp นี้เล่นไม่ยากก็ roll เวล7นะครับ แล้วก็ทำของ 3 ตัว ต่อมาเป็น i x t a l Bard นะครับ เอาจริง i x t a l Bard เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วนะ เรียกว่าเห็นน้อยมากๆนะครับ บางครั้งส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็น Bard Sion มากกว่าด้วยซ้ำเนาะ ก็ต้องบอกว่ามันเล่นค่อนข้างยากแล้วกัน พอเป็น i x t a l Bard เนี่ย แล้วก็ ผมให้มันค่อนข้าง fake แล้วกันใน meta ตอนนี้นะครับ ต่อมาที่โบลิแบร์ก็เป็น fast 8นะครับ แล้วก็เล่นเป็นโบลิแบร์บวกกับไลซ์ ก็ มันกึ่งกึ่งจะเป็นเหมือน comp ไลซ์อันนี้แหละ แต่ว่า ผมให้มัน fake กว่านะ เพราะว่า มันคือการที่แบบมีไลซ์แล้วก็แบบเป็นโบลิแบร์ตัวหนึ่งแค่นี้เลยนะครับ ต่อมาเบลเวตเฟกเบลเวตเฟกเนี่ยผมไม่เห็นคนเล่นเลยตั้งแต่ patch นี้เลยนะ ไม่เห็นคนเล่นเลยปกติแล้ว จะเห็นแบบช่วงแรก ๆของเซตเนาะจะแบบมีเบลเวตเอท็อกคู่กันแล้วแบบเก่งมากๆ แต่ว่าณตอนนี้ก็น่าจะเป็น comp ที่ fake ไปแล้วนะครับ ผมไม่เจอคนเล่น comp นี้เลยในตอนนี้ ต่อมา For d e m a c i a นะครับ ก็จะเป็น Lux Garen Sylas comp เนี้ย มันเกือบจะดูดีแล้วกัน แต่ว่า comp นี้ทำยากมาก คุณต้องมีไซรัสซึ่งหมายความว่าคุณต้องรวย แล้วหมายความว่าถ้าคุณรวยคุณไปเล่น comp อื่น คุณไปเล่น comp ข้างบนมันเก่งกว่า เพราะงั้นผมก็ให้เป็น comp ที่ fake แล้วกัน มันไม่น่ามาเล่น comp นี้ ถ้าเกิดคุณมี econ ดีๆ คุณมีเงินเยอะๆ คุณมีได้เยอะก็ไปเล่น comp อื่นดีกว่านะครับ หรือต่อให้จะบอกว่าจะเป็น comp หนีตายก็หนีตายยากอีก เพราะว่าคุณต้องขายกาเรน2ดาว ขายลัก2ดาวเพื่อเอาไซรัสตรงเนี้ยก็ มันจะหนีตายมันก็ไม่ใช่แบบการหนีตายมันเหมือนแย่กว่าเดิมอีกนะครับ ต่อมาเมลเฟล็กโอ้โห นี่ fake มาก เมลเฟล็กอันนี้ fake มากทำยากไม่พอต้องมีแอมเบซ่า2ดาวก่อน แล้วก็แอมเบซ่าต้องตายใน fight เสร็จแล้วปลดเมล แล้วคุณต้องเมล2ดาว แล้วคุณต้องมี item ขนาดนี้อีก item แบบหายากมากนะครับ แล้วก็ พอได้แล้วก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วย เป็น comp ที่ค่อนข้าง fake นะครับเมลเฟก แล้วก็คาริสตาโอ้โห อันนี้อีก comp หนึ่งที่ fake นะครับสำหรับ Shadow Isles ถามว่าเพราะอะไร comp นี้ถึง fake เพราะว่า comp เนี้ย มันมีตัว 5 บาทที่เราใช้เวลาในการปลดอย่างเทรชแต่ว่าเทรชเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะงั้น comp นี้ผมให้เลยว่า fake นะ Shadow Isles ตอนนี้นะครับ ต่อมาเป็นยอร์เดนก็จาก comp ที่เคยเก่งมากๆเนาะจากยอร์เดน reroll ที่แบบเก่งมากๆก่อนหน้านี้เลย แต่ว่าตอนนี้ก็เรียกว่าอ่อนลงเยอะแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ เรียกว่าอาจจะเป็น comp ที่ fake ยกเว้นว่าบางเกมคุณต้องเล่นมันจริงๆ แล้วตัวมาเยอะจริงๆฮิตไวมันก็ยังพอได้พอเอา top 4ได้ แต่ว่าถ้าจะเล่นเพื่อ win เอาก็ยังเป็น comp ที่ ไม่โอเคอยู่ดีนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น comp ที่เป็น IH ก็จะเล่นเป็น Piltover LT Hex นะครับ อันนี้ส่วนตัวผมจะชอบเป็นเล่นเป็นเคสลิน reroll มากกว่า ผมรู้สึกว่ามันจะ strong กว่าในช่วงต้นเกมเนาะแบบมีเคสลิน reroll แล้วคุณก็แบบมาเก็บ LT Hex เนี่ยแล้วก็แบบมาเพิ่มบอร์ดเรื่อยๆ ผมชอบมากกว่าที่จะมาเล่นเป็นบอร์ดนี้เลยนะ เพราะว่าบอร์ดเนี้ยมันมายาก มันมายากเพราะว่าคุณต้องหาลูเซียนเซนนาที่แบบ 5 บาทอะ่ะ คือคุณจะหาตัวแบกยากในช่วงกลางเกม แล้วคุณอาจจะเสียเลือดเยอะ ก็ถ้าจะมาบอร์ดนี้คือคุณมี2 Econ Augment คุณขึ้น9ได้ไว มีเงินเยอะๆ มีเลือดระดับหนึ่งพอให้ roll หาได้ก็จะเก่งกว่า แต่บอร์ดเนี่ยก็คือไม่ต้องรวยต้นเกมก็ได้แบบแค่ roll ให้ hit เคสลิน แล้วก็เอาเคสลินแบกขึ้นมานะครับ ส่วน comp ตรงนี้เนี่ยผมให้ว่า fake หมดเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันคือ comp tier C นะครับ ส่วน Hero Augment ตอนนี้ก็ fake เกือบหมดเลยยกเว้นเวียโก้นะ เวียโก้เป็น Hero Augment อันหนึ่งที่ผมมองว่าเล่นได้ แต่ว่าก็หวังที่ 1 ยากอยู่ดีนะ อาจจะได้ประมาณที่ 3 ที่ 4 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมาแล้วคุณอยากเล่นอ่ะก็ให้จำไว้ว่าเวียโก้เนี่ยเล่นได้อยู่นะ มันแบกได้ระดับหนึ่งถึงช่วงประมาณ stage 4 stage 5เนี่ยมันยังเก่งอยู่ แต่ถ้าไปถึง stage 6เนี่ยมันจะเริ่มฆ่าใครไม่ตายแล้ว แล้วเราจะเริ่มแพ้รัวๆ เพราะงั้นมันจะจบที่ประมาณที่ 3 ที่ 4 ได้นะครับ ส่วนฮีโร่เป็นอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างอ่อนโดยเฉพาะลัมเบิลอย่าเลือกมันนะ ลัมเบิลอันนี้คืออ่อนมากแบบ item BIS ตัวฮิตหมดก็ยังอ่อนอยู่ดีนะครับใน meta ตอนนี้ ก็สรุปแล้วก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ comp ที่แบบเล่นได้แล้วก็ comp ที่ fake ใน meta นี้ ยังไงก็ลองไปเล่นดูละกันนะครับ อันนี้ผมลองมาให้ละว่า comp ไหนที่มันเก่งบ้าง comp ไหนที่แบบ มันอยู่ข้างบนมันอยู่ tier บนๆแต่ทำไมดูไม่เก่งอะไรเงี้ยก็ผมพูดได้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ